สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในสมัยกรุงธนบุรีซึ่งตรงกับวันที่ 17 เมษายนของทุกปีในปีพุทธศักราช 2565 นี้ทางมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนำโดยพลเรือเอกวสินทร์สาริกพูดประธานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเสมอมาได้ถือวาระโอกาสอันดีในการระลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินพร้อมชวนประชาชนชาวไทยร่วมผนึกกำลังกุศลครั้งสำคัญด้วยกันอีกครั้งในงานพิธีบวงสรวงและทักษิณานุปทานถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
งานบวงสรวงในวันนี้ ถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนกับ ลูกจะทำอะไรก็บอกให้พ่อรู้ บอกวันนี้เราจะทำอะไร นะ จริงๆก็คือวันนี้เราจะเริ่มงานบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูป โบราณตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาตอนปลายยุคธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอนต้นหนึ่งงาน งานที่สอง สร้างศูนย์เรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งจะเป็นศูนย์เรียนรู้ประวัติของชาติไทยคนไทยทั้งหมดที่คนไทยควรจะรู้นะครับ นี่แต่ว่า ประเพณีของไทยเราจะทำงานใหญ่เราก็ต้องบวงสรวง บอกให้บรรพบุรุษของเราที่เสียชีวิตไปแล้วเทพพรหมที่เราเคารพนับถือให้ท่านรู้ว่าเราจะทำอันนี้อันนี้อันนี้ เพื่อให้ท่านอำนวยความสะดวกให้งานสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี
อืม
นี่เป็นความเชื่อของคนไทยมาแต่เดิม
ค่ะ
ส่วนถ้ารายละเอียดเดี๋ยวนี้
ค่ะเห็น
บูรณะปฏิสังขรณ์นี่อาจารย์
เดี๋ยวหนูถาม
นี่ถ้าศูนย์เรียนรู้นี่อาจารย์ท่านนี้นะครับเนี่ยแต่ว่า
โอเค
วันนี้คือวันเปิดงานที่เราจะทำงานใหญ่สองงาน
ค่ะ
นะครับบอกให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือเทพพรหมที่เราเคารพนับถือเนี่ยได้รับทราบ
ค่ะ
ครับ งานเทิดพระเกียรติเนี่ยสิ่งที่นี่ก็คือเนี่ย
กิจกรรม
กิจกรรมอะไรอะถ้าบวงสรวงนี่ก็นั่นนะฮะ ศูนย์เรียนรู้ชื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่ก็คือกิจกรรม
อืม
หมายว่าชื่อท่านเพราะถือว่าท่านเป็นวีรบุรุษ สำคัญพระองค์หนึ่งของชาติไทย
อะค่ะ
ไม่มีเจ้าตากก็คงจะไม่มีประเทศไทยในแผนที่โลก นะแต่ว่าแทนที่จะ เชิดชูพระองค์ท่านอย่างเดียวก็ขยายกิจกรรมไปทั่วเลยทุก วีรบุรุษของชาติทุกๆถิ่นที่เป็นประเทศไทยให้คนไทยได้รับรู้ นะฮะนี่คือกิจกรรม
ศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเยาวชนนะครับ ต่อไปเนี้ยใคร อยากจะรู้เรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และบรรพบุรุษของไทยถึงประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะให้มาที่ศูนย์เรียนรู้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ที่วัดอินทารามแห่งนี้นะครับ ก็จะ มีทั้งเรื่องของเนื้อหาการจัดแสดงที่เป็นนิทรรศการ ในสถานที่จริง ซึ่งเจ้าอาวาสได้มอบอาคารให้หนึ่งหลังที่อยู่ทางด้านหน้าวัดนะครับ แล้วก็ เป็นนิทรรศการเสมือนจริงที่อยู่ในโลกของดิจิทัลด้วยนะครับ คือเป็นนิทรรศการออนไลน์ด้วย เพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเป็นมาของชาติไทยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ในเชิงของการเรียนการสอน และก็การปลูกฝังให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่นั้น รู้จักรากเหง้าของตนเอง รู้จัก การพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บางท่านเนี่ยอาจจะรู้จักแค่พระองค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มากราบไหว้บูชาเพียงอย่างเดียว ต่อไปเรามาวัดอินทร์เราจะได้ทั้งความอิ่มใจในการเคารพบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินบรรพบุรุษของเรารวมทั้งทราบว่าท่านทำอะไรไว้ให้ประเทศไทยเรานี้บ้างนะครับ ท่านรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นได้อย่างไร ท่านฟื้นฟูประเทศไทยในเวลา 15 ปีให้เจริญรุ่งเรืองกลับมาเหมือนเดิมได้อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษานะครับ แล้วก็ อาจจะใช้ในการเรียนการสอนกับโรงเรียนต่างๆ ได้ด้วยนะครับ
ก็ตามที่ท่านประธานมูลนิธิ แล้วก็เพื่อนๆได้คุยได้อธิบายให้ฟังแล้วนะคะว่าเราทำอะไรกันบ้าง แล้วก็งบประมาณก็ใช้เยอะทีเดียวเป็นหลายสิบล้าน ก็อยากจะให้พวก คนไทยหรือว่าที่ไม่ใช่คนไทย แต่ว่านับถือศาสนาพุทธนับถือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ร่วมมือร่วมแรงบริจาคเงินให้เราได้มา บูรณะมาปฏิสังขรณ์ พระพุทธรูป ให้ได้งดงามเหมือนเดิมนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าท่านได้เห็นรูปต่างๆ จะเห็นว่าบางองค์ก็พระเศียรบินไปบ้าง มือข้อมือข้อพระหัตถ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเราได้เงินที่มาบริจาคแล้วก็ทางศิลปากรมีช่างที่จะมา สร้างมาทนุถนอมให้มันดูดีขึ้น ก็จะดีมาก ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มีเงินน้อยเงินมากไม่สำคัญ ขอให้เราตั้งใจเท่านั้นเองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ